แหวนแก้วเข้าแก้ว แก้วเข้าแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แก้วเข้าแก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วเข้าแก้วแบบ3หน่อ มีลักษณะเป็นสีทอง ลักษณะฐานนะคะ กว้าง ปลายแหลม มีหน่อใหญ่1หน่อ และก็หน่อเล็ก2หน่อค่ะ เป็นแก้วเข้าแก้ว3หน่อในเม็ดเดียวกันนะคะ เนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิค่ะ มองลอดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่ามีเนื้อแก้วที่ใสมากๆเลยค่ะ มีขนาดเม็ดวัดได้อยู่ที่ 1.7 คูณ 2 เซนติเมตร ลักษณะกลมรีนิดๆนะคะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ เป็นทรงเรือนแบบหนาแข็งแรง ด้านข้างนะคะมีลวดลายนูนของมังกรทั้งสองด้านเลยค่ะ แหวนวงนี้นะคะ เป็นแหวนที่มีความสวย และมีอิทธิคุณที่โดดเด่นของแก้วเข้าแก้วค่ะ แก้วเข้าแก้ว มีความโดดเด่นในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีสูงค่ะ ความสำเร็จทางการติดต่อค้าขาย เมื่อเจรจาก็มักเป็นต่อคู่แข่งเสมอนะคะ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ความมีชื่อเสียง ความร่ำรวย มีโชคลาภมั่นคง และยังส่งเสริมความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ และยังเชื่ออีกนะคะว่าแก้วเข้าแก้วทำให้เปลี่ยนโชคชะตาของผู้ที่ครอบครองให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ อีกทั้งยังนำมาใช้ได้กับการบำบัดรักษาทางด้านจิตใจที่หดหู่ และช่วยลดอาการที่จิตใจเศร้าหมอง ช่วยสร้างความมั่นคงให้กับจิตใจ ทำให้จิตใจเข้มแข็ง และเป็นเกราะป้องกันไม่ให้สภาวะดังกล่าวนะคะ กลับเข้ามายังผู้ครอบครองได้อีกด้วยค่ะ แก้วเข้าแก้วเป็นแก้วที่มีพลังที่ค่อนข้างที่จะสูงมากค่ะ ผู้ครอบครองนะคะอาจจะสัมผัสได้ถึงขุมพลังเร้นลับเหล่านั้นได้ด้วยตัวเองค่ะ หากผู้ครอบครองแก้วนะคะ ปฏิบัติต่อแก้วด้วยความเชื่อและศรัทธา ย่อมได้รับผลดีตอบแทนอย่างคาดไม่ถึงเลยค่ะ แก้วเข้าแก้วจึงเป็นแก้วที่ค่อนข้างที่จะพบยากและหมู่นักสะสมนิยมสะสมแก้วเข้าแก้วด้วยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนแก้วเข้าแก้ววงนี้ มีหน่อแก้ว3หน่อนะคะ หน่อใหญ่1หน่อเล็ก2และเนื้อแก้วที่สวยใสไร้ตำหนิเลยค่ะ มีความแข็งแรงของตัวเรือน เรือนเงินแท้ 92.5% ด้วยนะคะ ถ้าหากท่านชื่นชอบแหวนขนาดกลางๆ ที่จะใส่ได้ทั้งนิ้วนางนิ้วกลางและนิ้วชี้ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และอย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบแก้วโป่งข่ามจากอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะถ้าหากแอดมินได้ลงคลิปใหม่ๆ ท่านก็จะได้เห็นก่อนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ แอดมินจะหาของดีของสวยมาให้ท่านเลือกชม เลือกจับจองเป็นเจ้าของกันอีกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ